อัปเดตภาพรวม Bitcoin ในวันนี้ Bitcoin ยังมี Divergence ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง แต่ยังค่อนข้างปรับตัวลงเนื่องจากเมื่อคืนทรัมป์ได้พูดว่าไม่พอใจคำพูดของปูติน ส่งผลให้ราคาทองคำขยับขึ้น ราคาทองกำลังวิ่งขึ้นไปชนแนวต้านที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อีกหนึ่งรอบ ก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับ ติดตามกันอย่างใกล้ชิด อันนี้กลุ่ม Line Open Chat นะครับเพื่อนๆ เอาไว้พูดคุยแล้วก็อัปเดตเบื้องต้นนะครับ ส่วนกลุ่ม Discord เนี่ย อันนี้ก็คือกลุ่มอัปเดตข่าวสารนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะอัปเดตข่าวสารแล้วก็กราฟเทคนิคเนี่ยที่มีอยู่แล้วก็มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็สำหรับคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์มีการแชร์กลยุทธ์ของผมนะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีมุมมองและมีข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น แล้วก็จะมีสอนฟรีด้วยนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกอาทิตย์ละครั้งนะครับผม ขอบคุณครับ